ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินกามาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ กับหลวงตาริมบึงนะครับ เพิ่นอยู่ริมบึงก็เลยตั้งฉายาว่าหลวงตาริมบึงนะครับงวดที่ผ่านมานะครับหลวงตาเพิ่นฝัน เพิ่นฝันดีดีนะครับเพิ่นตีได้แปดสองนะครับ แปดสองสองแปดนะครับสำหรับงวดสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ หลวงตาริมบึงนะครับเพิ่นจะมีแนวทางให้เด็กตัวใดนะครับ พูนริมบึงอยู่ฝั่งคุณด้วยครับเด้อ นมัสการครับหลวงตา
อ่า
เราความฝันงวดที่ผ่านมาให้ฟังให้หลวงตา
จะฝ่าวร้ายฝ่าวเราไปใส่พี่น้องทากันแน่
เอาถ่ายเก็บตังค์สักก่อน
หาซะก่อน
เออ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
มานำกันได้บ่ให้มา
ได้ตีเลข
ผัดโปรตีเป็นเลขป่ะครับหลวงตา
ปีหน้ามา
ผัดฝันแม่นอยู่เนาะหลวงตาเนาะ
แม่นนักบ่เอาเลขฝันเจ้าของให้
เจ้าของฝันแม่นผัดบ่เอาเลข
เออนำเพิ่นเข้าถามหมดแล้ว
มันก็คิ้วอยู่ตัวเพิ่นงวดน่ะเพิ่นว่าไปเบิ่งเลยอยู่ในธาตุก็ยังเข้า
ครับ
ค่ะ
อยู่เนาะ
อืมถาด
อืม
ถาดไม่อุ่ยตัวนี้
ฝันแม่นอยู่ได้หลวงตาน่ะ
เฮ้ยแม่นตัวน่ะ
เราฝันแม่นแต่ว่าบางเทื่อเราแบบบ่มั่นใจนะเราแบบ
อืม เออ
บ่ค่อยอยากลงคลิป
แล้วออกอยู่ใน
แม่น
ธาตุนี่ล่ะ
ตอนนั้นออกยังแปดเก้าวะ
หกเจ็ดนี่เลข
โอ้หกเจ็ดอายุ
เจ็ด
หก
เพิ่น
อายุ
เจ็ดนั่นอยู่ก็
ครับครับ
ก่อนหกเจ็ดก็ออก
ออกใส่เลย อืม
หลายตัวแต่มันจะไปไปซื้อได้ก็เลยบอก
อ่ะสวัสดีเอฟ ซีทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่
หลวงตาฝันเห็นโยมแม่เท่าใดออกเท่านั้นเพิ่นว่า
ที่ วัดนะคะหลวงตาริมบึงนะคะ
เออออกตัว ก็ออกใส่ตรงๆเลยตัว
ส่วนมากฝันย่ำใดมันจะออกย่ำนั้น แต่ว่าหลวงตาเพิ่นบ่ค่อยมั่นใจในเลขฝัน เนาะ
หลวงตาเพิ่นมีเด็กสูตรประจำ เพิ่นก็เลยบ่ตีความฝัน
ค่ะ
ตอนนั้นก็เขาคักเขาแน่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
วันนี้ก็สิหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะซื้อ
ครับ
ได้แล้วบ่คะงวดนี้หลวงตา
สูตรคันบ่มีซุมื้ออย่าไปซื้อ
ตัวไหนก็ครับหลวงตา
มันออกวันอาทิตย์บ่แม่นบ่
ครับ
เขียน
เอา เอฟ ซี เตรียมสมุดปากกา
ปากกาเขียน
เตรียมไว้ด้วยครับเรื่องหลวงตาจะบอกแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยา
ดินสอ มาร้อยเอ็ดนี่บ่
มาร้อยเอ็ด
มาใกล้ๆเฮานี่ได้เดี๋ยวนี้
ครับ
ใครใคร
เอา
ใครตัวเนาะ
ใกล้ๆเฮาดีแท้ฮะเฮาไปเบิ่งบ่ดีบ่ฮะ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก <laughs> มันเป็นตะลุ่นเลยเนาะ
โอ้ อุบลก็คือได้ไปอยู่ไกล
ครับ
เอา
ภาษาหยัง
อุบลไกลๆเออนั่นแล้วร้อยเอ็ดเนาะ
เออภาษาหยังร้อยเอ็ดอุบลยังไกลตัวคือไป
โอ้เพิ่นใหญ่มาอยู่ไกลๆเฮานี่
บ่ไก่ได้ร้อยเอ็ดแลนบ่ทันได้
ฮอดสุรินทร์ก็ยังไปเนาะ
พ่อมือ
สุรินทร์ศรีสะเกษ
ครับ
เออ
ไปเบิดเอาโลด
นี่ท่านนี่ท่านพ่อเคิงทางนั้นยังไป
นิมนต์หลวงตาไปฟังบ่
ร้อยเอ็ด
บ่บ่ล่ะ
ร้อยเอ็ดปานทางเที่ยวหน้าเนาะ
ทางลัดเนาะตัดเอง
ครับ
ผู้ใช้นี่ครับ
ไปซื้อๆยังไปเนาะ
กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดห้าสิบโลบ่ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
โอ้ลงของเพิ่น
มาฟังน้ำกันนะครับหลวงตาเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ สำหรับแนวทางของหลวงตางวดที่ผ่านมาหลวงตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นๆนะครับ เพิ่นหันบ่เตียว ฝันว่าไงก่อนหลวงตามีคนเอาปืนมายิง
โอ้ยเขาปืนมายิง
ครับ
ปืนสั่นยิง ยืนอยู่ดึงเส้นหน้าเอิก
เป็นยังไง บ่เข่า
บอก บอกเขาดึงใส่ยาปอยสำนัดพุนนัด
อืมสองนัด
<laughs> นี่พุนนัด
ครับ
สอง บอกเขาจักองค์
ปาดนั่งเหนียวตัวนี้ <laughs> สองนัดกับ แปดสองบ่ครับปืนก็เป็นแปดอืม
เออก็แปดสองกับบ่ได้ตีว่าเลขว่าเลขเพิ่นรักกับงูน้ำเลข
สองแปดแปดสอง
เอางวดเมื่อกี้นี่บ่ค่ะหลวงตา
เพิ่น เออก็เลขงวดนึงหั่น
แปดสองเมื่อกี้นี่นะ
เออ
ป๊าดเฮาบ่ได้มาเด้เนาะโค้งสุดท้าย
บ่ได้มา
อ๋อ
ตามนักบัญชีคิว มอมอเลขสิออก
บ่แม่น
มันฝันนี่
บ่แม่นเอ่อสี่งวดติดแล้วบ่นี่ถ้านับแต่ฝันนี่แหม
ซื้อนาเรื่อยอยู่นี่ล่ะซื้อก็ได้
ก็งวดหกเจ็ดนั่นก็แม่นก่อนหกเจ็ดนั่นก็แม่นแหม ก็เป็นเป็นสามบ่หลวงตา สามงวด
สี่หนึ่งสี่สองนี่ก็นำสี่สองมาออกสี่หนึ่งมันมันงวดนี้จะมาหกเจ็ด
เอาพี่น้อง
วันนี้เลขสูตร
งวดนี้ยังไม่ฝัน
เออ
แต่ว่าเอาเลขสูตรไปก่อน
สูตรมันบ่มีสูตรอย่าไปซื้อ
ตัวใดก่อนหลวงตา
แปด
แปดจังหลวงตา
นี่ยัง
หนึ่ง
แปดหนึ่ง
เอารอรุ่นรอรุ่นนะครับ แต่มาตัวแรกแปดนะครับ
แปดหนึ่ง
สามตัว
หนึ่ง
หนึ่ง
มันทำเดี๋ยวก็ยับมานี่นะขอกระ
สี่
แปดหนึ่งสี่
ทายรูปก็ได้
มันมีสูตรอย่าไปซื้อ
เอาจากสั้นนะเอาสั้นละนั่งค่ะ
อ่ะแปดหนึ่งสี่นะครับ
อืม
ให้ตัดวินวินแล้วนะหลวงตาเนาะสองตัว
สองตัวเป็นมักสิบสี่สี่สิบเอ็ดเป็นแบบ
ครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหลวงตามักแบบนี้นะครับเอา หลวงตาให้สามตัวแปดหนึ่งสี่นะครับ
สับเอาแต่ว่ามักสี
ครับ
จับหมุนเลย
แสดงว่า เด่นตัวเดียวนี่คือสี่สายวิ่งสายหลุด
แม่น แม่น
อืม หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ โอ้ปากกาสิเบิด
แปดหนึ่งสี่
นั่นล่ะ
ครับ เอาหนึ่งแปดแปดหนึ่ง โอ้เลขสัญจร มาตัวนี้บ่หึ หนึ่งแปด
บ่แน่แล้วเลขสูตรหลวงตาเราก็เคยเข้าหอดสามตัวเนาะ
อืม
แปดหนึ่ง
แต่ว่ามันหักสินานๆที่พี่น้องเอ้ย
มันเข้าสามเนาะ
แม่นค่ะ
มันบ่เข้ามัน
เคยเฮ็ดคลิปแต่บ่ทันได้บวช
บ่เข้า บ่เข้าหันมันก็ยังเข้าเจ็ดอยู่นี่
นั่นเด้เลขวิ่งยังเข้าอยู่เนาะ
อืมเจ็ด มันออกเจ็ดหกมัน
แต่ว่าบางเทื่อเฮาบางเทื่อเฮามาบ่ทันน่ะโค้งสุดท้ายมันบ่ได้มาผัดออกพอดีงวดบางหัน
<laughs> มันมันเป็นจังหวะอยู่
โอ้ ยแอดมินก็ผิดอยู่เรื่อยพี่น้อง เฮามันแล่นบางเทื่อเฮาก็แบบ
นะมี
มันบ่ทันก็มีได้อย่าว่ากันนะคะ เอาเบอร์ให้ เอฟ ซี บ่หลวงตา รับสายบ่
บ่บ่บ่
ต้องตาว่า เอาให้ตอนแนวทางกับพ่อแล้ว เอาแปดหนึ่งสี่นะครับ
นะ แปดหนึ่งสี่น่ะ
ครับ
คันนี้ดังๆคันมีซุมนี้ก็แปะนำเขาเจ้านำโลด
ครับเอาซีใส่บ่ครับหลวงตา
คันบ่มี เออคันบ่มีซุมนี้อย่าไปซื้อใส่
อืม ครับ
ถ้าบ่มีซุมนี่อย่าไปซื้อ่แปดหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
แม น ลุงท่องว่าสองบอกเขาเอาซุมนี้ใส่
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แปดสี่สี่แปดนะคะท่านผู้ชม
แต่ก็ว่ามักสี่หนึ่งหนึ่งสี่พุ่นนี้หลาย
ตัวมากบ่ครับ
แม่น
เอาวงกลมให้หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หลวงตามักตัวนี้นะครับ โอ้ เขียนได้ก็จนเบิดเนาะปากกาก็ดี
เดี๋ยวจะเอาให้ดอกค่าปากกา เอฟ ซี ฝากมาให้เจ้าอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเอาไปเขียนเจ้าจม
บอกขอบคุณในไลน์ด้วยครับ
เอฟ ซี ฝากฝากมาพอดี
พอเดี๋ยวมันก็
ก็จมดูแท้ก็ว่า
เป็นแต่เบิดก็ว่ายามนี้ยามนั้นเป็น
มาแต่ใดมีแต่ว่าเบิดแม่หลวงตา
แต่ละมันจางอยู่
อีนึงก็จนเป็น
ไปนั่งอยู่รถเมื่อกี้ เอฟ ซี ว่าโอนเงินให้บุญธรรมไปซื้อปากกา
กระดาษเอนึงก็เป็นกระปึกมาเฮ้ย
ขอบคุณในหลายๆเด้อครับ
แดงกับน้ำเงินเนาะซื้อมาให้โลด
เขาว่าห้ามจมเด้อวันนี้ว่าหมด
ครับ เอาเป็นตัวเลขแนวทางของหลวงตาริมบึงนะครับ
อ่านี่ล่ะ
ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เอาโซ่ให้ในหันมาพี่เจ้า
แจ้งนี่บ่ได้หันทางนี้
มันจะถึกในหันมาพี่หันหันหันใช่สิ
ทั้งเจ้าของ ทั้งเจ้าของเอาว่าล่ะบัดมื้อนั้นเพราะว่าลืมเอาเพราะว่า
เออหันมา
ครับ
อยู่
งวดนี้บ่ลืมหลวงตา
เอาไอ้ที่กี้ตังกี้ตังม่วนนั้นเจ้าของเพิ่นลืม
เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะสำหรับท่านไหนที่ติดตามตัวเลขของหลวงตาริมบึงนะคะ เบอร์โทรบ่มีเด้อพี่น้องหลวงตาว่าอยากได้ให้มาเอาเอง ขันเจ้ามาท่านเจ้าก็ได้ขันเจ้าบ่มาคงสุดท้ายเจ้าก็พลาดเพิ่นว่า พลาดมาสองงวดแล้วสองงวดมาเท่าใดก็ออกเท่านั้นเดี๋ยวนี้เฮามาบ่ทันจักเทื่อบางเทื่อมันแล่นบ่ทันพี่น้องอย่าว่ากันนะคะ เอาขันเฮามีดวงมีโชคเฮาก็คงจะได้นะคะหลวงตาริมบึงแปดหนึ่งสี่นะคะจับคู่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่แปดแปดสี่นะคะหนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
อ่ะสายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อบ่ได้เขียนวิ่งรูดสี่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์
เป็นตัวเลขแนวทางของหลวงตานะครับโอ้สะบสัตว์แท้
ก็ สาธุสาธุนะคะ ถ้าโชคดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมก็ร่วมทำบุญได้นะคะ สำหรับที่นี่โชคโชคมันหมานสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของหลวงตานะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
พอแล้ว
แปดหนึ่งสี่นะครับ
ถ้าทายเด่นหลาย
ให้ตัดวินวินนะด้วยครับเด้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่แปดแปดสี่นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
บ่ไปมีบ่
บ่ไปก็คือบ่มี
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
ต้องไปหลายอยู่สองงาน
บ่ไกลไปเฮา
อ่ะแคปหน้าจอไว้ชัดๆนะครับ
จังหวัดไหนเฮาไกลที่สุด
ไกลไกลที่สุดบ่
พุ่นเคยไป
สุรินทร์บุรีรัมย์พู้นแหล้ว
อยากที่เฮาได้ไป
อุดร สุดอุดร
ขอนแก่น
อุดรอิหยังหนองคาย
ให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อ
ขอนแก่นบ่ค่อยได้ไปมีอยู่บ่ไปเมื่อย
สวัสดีครับ
มันไกลเนาะ
ไปได้อยู่หักเมื่อย